สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่อง การไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับผม ซึ่งตอนนี้ตัวผมเองติดโควิดนะครับเดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังเรื่อง ขั้นตอนการรักษานะครับแล้วก็เรื่องยานะครับแล้วก็ เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับผมในการรักษาเคสของผมนะ เฉพาะผมนะครับอันนี้คือผมมาถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม อันดับแรกเลย ผมไปซื้อเนี่ยมาตรวจเลยครับผมผมเป็นไข้ก่อนหน้านั้นประมาณสองมื้อนี่แหละ ผมก็เลยไปซื้อมาตรวจเบิ่ง บาดนี้ตรวจแล้วมันขึ้นสองขีดบาดนี้ ขึ้นสองขีด ผมก็เลยส่งข้อความหาหัวหน้าอยู่โรงงานครับผมว่าผมนี่ติดโควิดครับผมขอลางานไปหาหมอครับผมเลยวาจั่งซี้ ผมส่งไปให้เพิ่นหั่นน่ะ บาดนี้เพิ่นเลยโทรคืนมา ถามว่าผมอยู่ไสว่าซั่นผมว่าผมอยู่เทิงรถเมล์ครับผมกำลังสิไปโรงพยาบาลสิไปโรงพยาบาลได้แล้วซั่นเพิ่นเพิ่นถามเนาะผมก็ว่า ทางกินเนาะครับผมเพิ่นว่า บาดนี้เพิ่นก็เลย วางสายไปผมก็ไปฮอดโรงพยาบาลปึ๊บบัดนี้ผมย่างไปฮอดโรงพยาบาล ไปหาอัน reception เนาะครับผมมันพนักงานต้อนรับเขาเจ้าแหม ผมก็ได้อัน เอ ที เค ให้เพิ่นเนาะครับมันมีสองขีดเพิ่นเลยอัน ดึงแขนผม ย่างอ้อมไปอ้อมอ้อมไปทางอัน ข้างโรงพยาบาลเนาะครับผมแล้วก็เพิ่นให้ไป คุยกันอยู่พุ่นแหละครับคุยกันบ่รู้เรื่องผมก็ได้ ผมเนี่ยจำได้แต่ว่าอัน เพิ่นว่าอันพีซ่าพีซ่านี่ล่ะผมจับได้ส่ำนั้นมันแพงครับผม เพิ่นว่ามันถ้ารับการรักษานี่มันสิแพงเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นเลยถามผมว่าอันมีหมู่บ่ มีหมู่ที่อยู่ในเกาหลีที่เว้าภาษาเกาหลีได้บ่ว่าซั่น ผมก็จับได้ส่ำนั้นล่ะผมก็เลยว่า ผมคิดอยู่ ถ้าโทรหาน้องน้องก็สิบ่รู้เรื่องคือกันแล้ววะแต่ผมฟังยังบ่รู้เรื่องเว้าเว้าไวปานไฟเว้ย ป่านนี้ผมเลยอั่น เอาเบอร์หัวหน้าให้ เพิ่นก็เลยโทรคุยกับหัวหน้า บัดนี้พอคุยเพิ่นคุยกันแล้วเรียบร้อยปึ๊บเพิ่นก็เลยอั่น จับแขนผมไปแล้วก็ขอใบกามาผมไป ลงนั้นแล้วก็ ให้ผมไปแย่ดังเนาะครับผม ไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่หั่นล่ะ ให้ไปแย่ดังแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เลยให้ผมรอเอาผลเนาะ เพิ่นบอกว่าสิบโมงนั่งท่านี่เด้อว่าซั่นเพิ่นบอกให้ผมนั่งท่านี่สิบโมง เดี๋ยวเพิ่นจะเอาผลมาให้ว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยอั่นเอาอัน กระดาษโน้ตน้อยๆนะครับมาให้ผม แล้วก็ บอกว่า แท็กซี่ค่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกผมขึ้นแท็กซี่นี่ไปไปตรงตรงเนี่ยตรงที่เพิ่นเอาที่อยู่เอานามบัตรไอ้ ที่เพิ่นเอาโน้ตน้อยๆให้ผมอะ ผมก็ขึ้นรถไปเลยครับผมก็ขึ้นผมก็ไปบอกแท็กซี่นี่ผมก็เดแท็กซี่เลย ผมก็เดโน้ตนี่แหละให้แท็กซี่แท็กซี่ว่าค่าค่าสั่นค่าผมก็ขึ้นรถไปเลยแหละครับผมเขาก็ไปส่งผมฮอดผม ไปก็ไปฮอดปุ๊บผมก็ไปยืนงงอยู่บ้านนี่ มุงใดเนาะบ้านนี้สั่นหาบ่เห็นบ้านนี้ หาคลินิกบ่เห็น ผู้ใดผมไปคลินิกผมมาหาคลินิกบ่เห็นมันลงรถแล้ว นี่ก็เลยยืนซ้อมเบิ่งซ้อมเบิ่งเหลียวเบิ่งป้ายเนาะมันคือบ่มีว่าซั่นดอก บัดนี้พอดีเห็นคนนั่นพ่อกับลูกคนเกาหลีย่างมา ผมก็เลยอั่น ย่างหาเพิ่นแล้วก็เอา เอากระดาษโน้ตเลยเพิ่นว่า ผมก็เลยถามว่าออดีผมเลยถามซ้ำนี่แหละ ออดีก็แปลว่าที่ไหนเนาะผมก็ถามเพิ่นซ้ำนั่นล่ะเพิ่นก็เลยอั่นที่สองซึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า สองซึ่งผมก็ย่างไปเลย ย่างขึ้นไปฮอด ป้าดโถนั่งสำหรับมีแต่โควิดเว้ย <laughs> วันนี้ก็นั่งไปก็ พอดีทาง ผู้จัดการกับเสมียนเนาะครับเสมียนโทรมาหาบอกว่า เพื่อนนั่น จัดการติดต่อคลินิกนี่ไว้ให้แล้วเพิ่นโทรมาแจ้งคลินิกนี่ไว้ให้แล้ว ก็เลยขึ้นไปแล้วก็เพิ่นพนักงานเนี่ยเขาเจ้าก็เฮ็ดให้เบิดทุกอย่างเลยผมก็มานั่งท่าข้างนอกเนาะมาท่าหมอมาตรวจ หมอก็มาเว้าปานไฟอีกแล้วบัดนี้บ่รู้เรื่องรู้ราวเลยบัดนี้ วันนี้เพิ่นก็งงผมก็งงคือกันบัดนี้คุยกันบ่รู้เรื่อง ผมก็เลยว่า ไอ้ผมบ่ได้ว่าดอก มันคุยกันบ่รู้เรื่องเนาะครับ เปิดทางเสลียดก็แล้วอิหยังก็แล้วบัดนี้หมอเพิ่นถามมาคำหนึ่ง สั้นๆถามผมคำเดียวว่า ออดีอาภาซั่นผมจำซ้ำนี่ล่ะ ผมกับมอลี่ มอลี่อาภามกอาภา <laughs> ผมก็ซี่อยู่ใส่หลัง <laughs> ใส่ข้อผมซี่ใส่เบิดแล้ว ผม <laughs> ผมเจ็บเนาะผมเป็นไข้เนาะ วันนี้หมอว่าอ๋ออ๋ออ๋อว่าเอออ๋อเขาอ๋อละสนอกก็เลยว่า เพิ่นก็เลยไปนั่นให้ เพิ่นก็เลย ไปอันเฮ็ดใบสั่งยาให้ผม เดี๋ยวใบสั่งยาตรงที่ขึ้นไว้ให้เบิ่งเด้อ ซึ่งการรับการรักษาที่เกาหลีเนาะครับผม ก็จะเป็นแบบว่า เฮามาหาหมอ หมอก็จะตรวจ ตรวจแล้วก็ เพิ่นสิเฮ็ดใบสั่งยาให้เนาะครับผมแล้วก็เฮา เฮาก็ ลงไปซื้อนำร้านขายยา ร้านขายยาข้างล่างก็มี ร้านขายยา ซื้อได้เบิดครับผม เฮาก็เอาใบสั่งยานี่แหละไปยื่นให้เพิ่นเพิ่นก็สิจัดยาให้เฮาเฮาก็จ่ายเงิน ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยเนาะครับผมก็ แยกย้าย บาดนี้ สิมาเว้าเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะบาดนี้ ค่าใช้จ่าย ในการหาหมอของผมนะครับงวดนี้ ค่าใช้จ่ายดีก็ นี่แหละครับซ้ำนี่แหละค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการหาหมอเด้ ที่ว่าเพิ่นตรวจให้เนาะครับผม กับซ้ำนี่ ห้าพันหนึ่งร้อยวอน คือผมจ่ายเอง วันนี้ค่าใช้จ่ายของยาเนาะครับผมค่าใช้จ่ายของยาเนาะ ผมได้จ่ายเงินอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยวอนนะครับที่ผมจ่ายเงินเนาะ แต่ว่ามันจะมีข้างเทิงเนี่ย มันเป็นของประกัน คล้ายๆประกันสุขภาพบ้านเฮาแหละครับผม เพิ่นจ่ายให้นำ แต่ว่าผมมาจ่ายส่วนต่างตรงนี้ ห้าพันแปดร้อย ซึ่งค่ารักษารวมที่ผมได้เสียนะครับมื้อนี้ หนึ่งหมื่น เก้าร้อยวอน คันตีบ้านเฮาคันตีแบบเรทต่ำๆตอนนี้ก็ประมาณ สองร้อย หกสิบกว่าบาทมั้งครับประมาณนี้แหละ วันนี้สิให้เบิ่งลักษณะหน้าตาซองยาเกาหลีเนาะ มันเป็นจังซี่ล่ะซองยาเกาหลี ซึ่งเขาจะจัดมาให้จังซี่เลยลักษณะเนาะนี่ ไปจัดให้อันนี้ตอนเช้าด้วยครับผมอันนี้ตอนเช้าอันนี้ตอนเที่ยงอันนี้ตอนแลง เนี่ยลักษณะซองยาเพิ่น เพิ่นเลยจัดมาให้จังซี่เลยครับผมนี่ กินง่ายเนาะ ถือไปกระสีซองกินรถไม่ต้องแก้หลายซอง คลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะครับผม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเด้อครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย